สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัทไฟแรงจำกัด เสนอ บันทึกเมืองไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ ได้กำหนดแนวทางการเตรียมความพร้อมต่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สรุปเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อม 8 กลุ่มนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปบันทึกพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะบุ้มก็มานั่งอยู่กับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะท่านชานะเอี่ยมแสงค่ะ วันนี้ปุ้มจะเรียนถามท่านรองถึงเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ เราควรจะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างค่ะ ในด้านใดบ้างคะ
ครับกลุ่มนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าเป็นกลุ่มหน้าด่านเลย
ค่ะ
โดยสภาพพื้นที่เนี่ยการเรียนเรื่องของ ภาษาที่เราจะต้องเตรียมกันเตรียมภาษาอังกฤษอะไรต่างๆเนี่ยภาษาสากลนะครับแต่ในพื้นที่จริงๆบางทีก็ไม่จำเป็น
ค่ะ
นะครับอย่างติดกัมพูชาเงี้ยเราก็ต้องใช้ภาษาถิ่นกันนะครับซึ่งตรงนี้พี่น้องประชาชนเขาก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องช่วยในการดูแลเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนนี้สิ่งแรกเลยก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
อ๋อ
นะครับเช่นการคมนาคมไฟฟ้าประปาอะไรต่างๆเนี่ยปัญหาหลักอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมการในการดูแลไว้เนี่ยก็คือในเรื่องของความปลอดภัยผมอยากจะแนะนำถ้าเกิดจากจะไปดูในองค์กรปกครองท้องถิ่นที่
อืม
มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับแล้วสามารถทำได้ดีสามารถที่เป็น ต้นแบบได้เนี่ยต้องไปที่เทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
เทศบาลเมืองอรัญประเทศ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เป็นท้องถิ่นที่มีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชา ประชาชนที่นี่มีการตื่นตัวในการเข้าสู่อาเซียนเป็นอย่างมาก ทางเทศบาลเมืองอรัญประเทศ ได้มีการเตรียมความพร้อมแก่ประชาชน ทั้งในเรื่องของระบบคมนาคม การดูแลเรื่องความสะอาดในชุมชน จัดอาสาสมัครคอยดูแลรักษาความปลอดภัยในท้องถิ่น นอกจากบริเวณนี้จะเป็นชายแดนซึ่งติดต่อกับประเทศกัมพูชาแล้ว ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของตลาดโรงเกลือและตลาดอินโดจีน ตลาดการค้าชายแดนที่ขึ้นชื่อ เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ตรงนี้ก็จะมีการประสานงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยที่เทศบาลเมืองอรัญเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลความสงบ แล้วก็ความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยของบริเวณด่านให้ครับ เมืองอรัญเนี่ยเป็นเมืองวิถีชายแดนมานานแล้วนะครับ ความพร้อมสู่ IAC เนี่ยผมว่ามีความพร้อมในระดับ ที่พอสมควรแล้วนะครับ เข้าใจในกฎระเบียบของการ ดูแลการค้าระหว่างชายแดนเป็นอย่างดีนะครับ
นอกจากนี้ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านกิโล2ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองอรัญญประเทศ ยังได้มีการส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษโดยครูชาวต่างชาติ และสอนภาษาเพื่อนบ้านแก่นักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนอีกด้วยค่ะ
ជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះស៊ីនចោ
ขอเชิญหมู่ๆเข้าสู่10ประเทศอาเซียน
ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทอง
พบกันใหม่นะคะวันจันทร์หน้าเวลา 13:25 น.ทางทบ5กับบันทึกเมืองไทยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย